คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหัวร้อน Channel นะครับเพื่อนๆ ก็ตอนเย็นกลับมาช่องนี้นะครับเพื่อนๆ ช่อง Ch นั่นเองนะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยอ่ะโอ้กลับมาหาเกมนี้กันนะครับเพื่อนๆไม่เล่นนานเลยนะ โมไปหลงมาจองอยู่นะครับ ก็คือไอแปะหรือว่า Caishen Wins ของค่าย PG Slot กันนั่นเอง สาเหตุที่มานะครับเพื่อนวันนี้ก็ตามกลุ่มกันอีกแล้ว ตามกลุ่มกลุ่ม Lucky Time นะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็กลุ่มแจ้งมาในช่วงเย็นนะครับห้าโมงถึงหกโมงนะครับอ่าก็จะมีเกมนี้ด้วยไอแปะ Caishen Wins ก็ลองมาดูหน่อยนะครับเพื่อนๆส่วนเรื่องกลุ่ม Lucky Time เนี่ยจะเป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆแต่หลักเลยก็คือแจ้งเกมแตกวันละหกรอบด้วยกันอ่าแต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆของแบบนี้ไม่ได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาเลยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับเพื่อนๆมา ทุนก็ หนึ่งพัน กับ ยี่สิบเจ็ด บาทโอ้โหไม่เคยมาพกมาพอดีสักทีนะครับเพื่อนๆเออลงด้วยเศษตลอดอ่า โอ้โหไม่เล่นนานเลยนะครับเพื่อนเกมนี้ เออช่วงนี้ติดใจมาจองจริงพุ่งตรงเลย ทั้งหนึ่งและสองนะครับเพื่อนๆอ่ะ แต่ยังไม่ลืมอู้ดอกนี้สวย มา ก็ยังอยู่เทคนิคเดิมนะครับเพื่อนๆอ่า อุ้ยห้าตัว กำลังจะพูดเลยเทคนิคสิบคูณยี่สิบนะครับเพื่อนอ่าลุ้นล่างก่อน ตัวบนอ่ะกูไม่ลุ้นแล้ว โอเคหมุนอ่าตัวคูณตันอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆส่วนตัวหมุนเนี่ยผมจะโฟกัสแค่สิบโอเค สิบสองละ หลังจนฝานะครับเพื่อนเกมนี้ไม่ซื้อไม่ได้นะเออ ยังไงต้องซื้อสิบสี่แล้ว ยังไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยสิบหก อย่าให้มันหล่นแถวนี้นะหล่นแถวนี้แม่งโอ้โห ปวดตับยังไงนอนครับหล่นแถวเนี้ยหมุนสุดท้ายยังไง โอเคหมุนแรกเพื่อนๆตัวบนเราไม่ต้องยุ่งเลยกดซื้อได้ห้าตัวนะครับเพื่อนๆมา เทคนิคที่ใช้ประจำสิบคูณยี่สิบนะครับ นี่ดอกแรกเปิดได้สวยชิง ประทัดกับ J สิบสวยวายพูหนึ่ง โอ้เปิดได้สวยมาอีกโอ้โหสามร้อยหกสิบ อือหือดูงี้ กดสักพันหนึ่งนะ กดต่ำไปหน่อย เปิดได้สวยเพื่อนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเหลือเก้าหมุนนะครับเพื่อนขอร้องอย่างเดียวอย่าให้มันนิ่งแปะ จ่ายแล้วมันชอบนิ่ง หมุนสองยังได้อยู่ โดนทุกดอก สองร้อยสามสิบ อีกเจ็ดหมุนนะครับเพื่อน เจสวย โอ้โห ประทัดไปไหนช่องสาม ดอกนี้สามร้อยหกสิบนะครับเพื่อนแม่งเสียดายตรงนี้กดสูงแม่งเลย <laughs> ยังไง ประทัดร้อยยี่ ตัวแพงนะออกหน่อยเฮ้ย ออกหน่อยได้ไหมตัวแพงโอ้โหเจมาอีกแล้ว สิบ อีได้ป่ะช่องแรกโอ้โหเอไม่มาไม่งั้นวายโผล่เลยเนี่ยหมุนสุดท้าย อือหือสิงโตแถวบนเต็มเลย <laughs> เอ้ยมีตัวเชื่อมจบที่ สองพันสองร้อยสามสิบ นะครับเพื่อน มีกดไปห้าร้อยนะ โอ้แม่งเสียดายตรงนี้เคหมดหน้าตักพอดีนะ ลุยกันต่อนะครับเพื่อน แต่เกมแนวนี้นะ แม่งสมควรจบแค่หนึ่งหนึ่งรอบนะฟรีสปินอะ ไม่ควรลุยต่อเลยอันนี้เอาตรงๆเลย สังเกตมาหลายเกมแล้วพวกตารางกว้างๆอย่างเงี้ย มา มาขยับเบ็ดด้วยนะครับเพื่อน อืมชิงมาสวย มากดเลยพันห้า พันห้ารอบนี้ เออ <laughs> รอเล่นไม่ได้รอบนี้หมุนล่างก่อน ฮึบ ยังไงโอ้โหเรียบร้อย ไอ้สัตว์ กูว่าแล้วไปกดซื้อรอบต่อไป ยังดีเหลือทุนลุยต่อนะครับเพื่อน เอออย่างที่บอกเมื่อกี้เลยเพิ่งบอกเมื่อกี้เลยว่าสมควรจบแค่รอบเดียวนะครับเพื่อน ตารางกว้างนี่น่ากลัว ตารางรอบนอก สิบเพียบเลย มาลองดูยี่สิบนะครับเพื่อนอ่ะพันหนึ่ง เหลือสองร้อยห้าสิบเก้านะครับเพื่อนรอบนี้หมดสิทธิ์แก้ตัวยากแล้วนะ <laughs> หมุนล่างก่อน โอเค ฮึบ ยังไง โอเค โอ้โหต้องมาลุ้นทีละตอนทีละช็อตอีก ยังไงได้ไหมสิบสี่ อ่ะโอเคสิบสี่ปุ๊บไปข้างบนต่อนะครับเพื่อนอ่า ใช้เทคนิคนี้อยู่เป็นประจำเลย โอ้โห เสียวไส้ มาไหมสิบหกโอเค โอ้ยดีวะสิบแปดหรือว่ายี่สิบดีเพื่อนๆ อืมสิบแปดแล้วถึงแล้ว กดอะไหนๆแล้วเออหมุนเดียวเอง โอเคโอ้รอบสามติดนะครับเพื่อนซื้อไปพันหนึ่ง อ่ะเหมือนเดิมสิบยี่สิบนะครับ เจอุ้ยเค อุ้ยเคเพียบเลยได้ไหมทั้งสองเอาได้นี่วะโอ้โหสามพันหก โอ้ยเคเต็มกระดานเลยสวยอังเปา โอ้โหได้เคดอกเมื่อกี้แจ่มจริงๆนะครับเพื่อน รู้สึกสามพันหกเลยนะ เท่าไหร่วะดอกนี้ ซุปเปอร์ออกแล้วนะครับเพื่อน สี่พัน กับ ยี่สิบ เลยเก้าหมุน โอ้ย เคดอกเดียวอิ่มเลย เอาอีก เอาอีก โลภ โลภต้องเอาอีกนะครับเพื่อน หกหมุน เห็นไหม แปะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน จ่ายแล้วนิ่งเลย ประทัดมา สองร้อยสี่ อืม สามหมุน โอ้โห เค สองหมุน สิบ อืม สองร้อยสี่ ตัวไหนต่อ โอ้ หมุนสุดท้าย โอ้ นิ่งจัดเลย โอ้โห เป็นไซส์อย่างนี้นะครับเพื่อน มาดอกเดียวจริงๆเลย จบไปที่ สี่พันห้าร้อย นะครับเพื่อน เราฟรีสปินรอบนี้ โอเค โอ้โห จ่ายช็อตเดียวนะครับเพื่อน เป็นช็อตที่สำคัญเลย โอ้โห สามพันหกร้อย อิ่มเลยนะครับเพื่อน ก็วันนี้ซื้อถึงสาม spin แล้วนะครับ ไม่ควรไปต่อแล้วนะครับเพื่อน วันนี้ซื้อมาเยอะแล้ว ปกติผมวัดแค่ spin เดียวพอเท่านั้นสำหรับเกมแนวนี้ไม่ว่าสาวถ้ำหรือว่าไอเกมอียิปต์นะ เออ วัดแค่ spin เดียว ให้มันรู้เรื่องกันไปเลยนะ อ่า ก็วันนี้ อ่า สองรอบนะครับเพื่อนผ่านแล้วก็รอบสองตกดำทุนมา หนึ่งพัน ตอนนี้ สี่พันเจ็ดร้อย กำไรประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับเพื่อน เบรกดีกว่านะครับเพื่อนนะ เออ ไม่ควรไปไกลกว่านี้แล้ว อ่ะ Lucky Time นะครับเพื่อนก็เอาอีกแล้วนะครับเพื่อนแม่นยำเลยทีเดียวสำหรับรอบเย็นนะครับ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลย ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ